ส่วนข่าวต่อมานะคะคุณผู้ชมเราจะพาไปดูเรื่องนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการที่เราจะต้องมีการลดการใช้พลังงาน
ครับ
ในส่วนของชีวิตประจำวันลงนะคะก็ทำให้หลายๆคนตอนนี้ตื่นตัวกันอย่างมากนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานหลักที่เขาคิดค้นในเรื่องนี้
อืม ครับ
นั่นก็คือกรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะคะตอนนี้ออกมาพื้นที่ขอนแก่นเพื่อที่จะมาเร่งรณรงค์ในการให้พี่น้องประชาชนของเราช่วยกันประหยัดพลังงานช่วยประชาชนลดรายจ่ายในช่วงที่พลังงานแพงโดยการจัดกิจกรรมลดใช้พลังงานในสำนักงานภูมิภาคทั่วประเทศครบสิบพื้นที่นะคะล่าสุดก็มาที่ขอนแก่นเมื่อวานนี้เองค่ะ
แสดงนิทรรศการองค์ความรู้
ที่ศูนย์บริการวิชาการที่ห้าจังหวัดขอนแก่นนะคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ
และจะทำให้โอกาสสำหรับในภารกิจและเพื่อในผู้ดูแลภาษาของนักพลังงานและก็เอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ได้มีการมาจัดงานการถ่ายทอดเผยแพร่สาธิต
วิทยา เพื่อเปิดโอกาสให้มีส่วนช่วยในเรื่อง
รวมไปถึงการจัดนิทรรศการความรู้ด้านพลังงานทดแทนและพลังงาน
มีแต่อุดมสมบูรณ์ ที่สามารถ ถึงได้
อนุรักษ์พลังงานนะคะภายใต้แนวคิดพลังงานนำชีวิตเศรษฐกิจรุ่งเรืองโดยมีนายศิวกรมิตรราชปลัดอาวุโสอำเภอเมืองขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะซึ่งภายในงานก็มีผู้มาร่วมงานกว่า สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ จากสถานการณ์นะคะที่มีต้นทุนด้านพลังงานสูงขึ้นก็ไปส่งผลกระทบกับประชาชนหลักเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคธุรกิจประชาชนพี่น้องประชาชนของเราทุกด้านรัฐบาลจึงมีกำหนดแนวทางในการที่จะต้องประหยัดพลังงานในวาระแห่งชาติทางศูนย์บริการวิชาการที่ห้าขอนแก่นนะคะจึงได้มีการจัดกิจกรรมเปิดบ้านให้ความรู้ด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหลากหลายรูปแบบ พร้อมกับการออกบูธนิทรรศการจากหน่วยงานในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาองค์กรภาคเอกชนและวิสาหกิจชุมชนซึ่งได้ให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานทุกรูปแบบมีการสาธิตการใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานต่างๆค่ะรวมทั้งนะคะการจัดแสดงและก็การจำหน่ายนี่แหละค่ะเตาอังโล
ครับ
ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสความนิยมของชาวขอนแก่นของเราแล้วก็ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยที่ต้องการประหยัดพลังงานในครัวเรือนค่ะ นางสาวอภิรดีธรรมโนมัยผู้อำนวยการกองถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยีพลังงานกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานก็กล่าวนะคะว่าจากสถานการณ์ค่าครองชีพที่สูงขึ้นในทุกด้าน ทางในหน่วยงานหลักนะคะกระทรวงพลังงานจึงต้องมีการเร่งที่จะเผยแพร่ความรู้และรณรงค์การประหยัดพลังงานทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคที่สำคัญเลยเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถลดรายจ่ายได้ในขณะนี้นั่นเองค่ะ